นี่อะไรเนี่ย
ณเมตตามหานิยมและอยู่ยงคงกระพัน เพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง แฝนตัวนี้ครับ
โอ้โห
ผมเห็นกับตา
เฮ้ยเป็นไงวะ
มีเรื่องกับวัยรุ่นวัยรุ่นชักปืนมาจ่อที่
เข้ามา
หัว คิดว่าจะไม่ยิง
ฮะ
ปัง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 ยิงหมดแม็ก
โอ้โห อือฮึ
ลูกปืนไม่ออกสักเม็ดหนึ่ง
ไม่ออกจากลำกล้อง
แม่งตุงอยู่นี่
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
อ๋อตัวเล็ก
ประหลัดขิกเหมือนกัน
ลักซ้อน อันนี้ณเมตตามหานิยมและอยู่ยงคงกระพัน เพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง แฝนตัวนี้ครับ
โอ้โห
ผมเห็นกับตา
เฮ้ยเป็นไงวะ
มีเรื่องกับวัยรุ่นวัยรุ่นชักปืนมาจ่อที่
เข้ามา
หัว คิดว่าจะไม่ยิง
ฮะ
ปัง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 ยิงหมดแม็ก
โอ้โห อือฮึ
ลูกปืนไม่ออกสักเม็ดหนึ่ง
ไม่ออกจากลำกล้อง
แม่งตุงอยู่นี่ นัดแรกปังไอ้เหี้ยล้มตุ้มเลยนะไอ้เหี้ยนะขึ้นคอมยิงเลยปัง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 
มึงเห็นไม่วิ่งเข้าไปช่วย
ยืนดู อู้ยิงกันยืนดู
แม่งเอ้ยเพื่อนโดนยิงยิงดู
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เป็นเพื่อนตาย
เพื่อนกลัวตายแล้ว
นึกว่ารักกันแต่เพื่อนตาย
พ่อผมมีอยู่สองตัวใช้คำว่าตัวนะครับ
อ่าฮะ
ประหลัดขิกที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนรู้จักมากคือประหลัดขิกหลวงพ่ออี
ใช่สัตหีบ
ชลบุรีนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่ออีอันนี้คือไม้มะยม
อ่าฮะ
พ่อมีสองตัวให้ผมมาติดตัวอยู่ตัวหนึ่ง
และอีกตัว
อีกตัวขนาดนี้ครับน้องสาวผม
น้องสาวใช้อยู่
ใช้อยู่
มัน
ใช้คำว่าบูชาอยู่
บูชา
อ๋อน้องสาวเล่นอยู่บูชาอยู่
เล่น บูชา น้องสาวใส่ย่าม ค้าขาย
เฮ้ยใส่ย่ามเปล่ากลัวไปใส่
ใส่ย่ามมึงก็พยายามใช้มันเข้าให้ได้นะไอสัตว์
ย่าม กลัวไม่
ใส่ในย่ามค้าขาย
เออ
ประทานโทษ ขายเดือนเดียวกำไรนี้มาโอ้โหเยอะมากเลย
โอ้โห
มันครับตัวคนเดียวครับ อยากเที่ยวเกาะเสม็ด
อือฮึ
มันนั่งเรือไปเที่ยวเกาะเสม็ดคนเราถึงข่าวเคราะห์
ใช่
เรือคว่ำอับปางลงครับ
โอ้ ย
น้องสาวผมอีจันว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ตาย
มีประหลัดขิกอยู่ในย่าม
ยังไงก็ตายว่ายน้ำไม่เป็น
เออ
ปาฏิหาริย์ครับประหลัดขิกพาอีจันเนี่ยขึ้นเกาะ
เฮ้ยพูดจริงวะเนี่ย
จริง
สาธุ
ตอนนี้น้องสาวผมมีลูกสองคนแล้ว
เฮ้ยมันท้องกับใครอ่ะ
เนี่ย
ประหลัดขิก
คนเรามันก็คงจะเข้าใจกันน่ะ มันคงจะเห็นใจกันตอนที่อีจันตกน้ำนะไอ้นี่ก็ ดุนไง
อ๋อ
ดุนอีจันก็ว่า เข้าฝั่งไปก็ได้กันไม่เป็นไรหรอกคนเรา
น้องสาวท้องกับประหลัดขิก สืบเนื่องมาจากแม่ดิ นี่มึงลูกประหลัดขิกปะเนี่ย
วกไปหาแม่ก็ไอชิบหาย
กูขอซื้อต่อเถอะ สัก 200
ไปไหมอ่ะ ไม่ได้แหละครับผมเคยไปเล่นในชลบุรีครับสาธุกำนันเปาะ บอกเฮ้ยเท่งมึงพูดจริงว่ามายมตายพายบอกท่านครับพูดจริงครับกูให้มึง10,000บอกท่านครับผมกราบเท้าแล้วครับผมไม่กล้าขายของกินแล้วครับ
อือฮึ
ถ้ากำนันอยากได้ผมจะมาให้ดีกว่าเฮ้ยกูอยากได้ตัวนี้วะ
อ่าฮะ
เราก็ยืนกระต่ายขาเดียวโอกาสหน้าเข้ามาใหม่แล้วกัน
ใช่ใช่
ครับก็ไม่ได้ให้ท่าน10,000ถ้าผมเป็นคนเห็นเงินผมปล่อยไปแล้ว
ถ้าเป็นคนเห็นเงินปล่อยแล้ว
แต่ชั่วโมงนี้200เนี่ยผมก็ให้นะครับท่าน
ท่านจะได้รับความสนุกสนานได้ที่นี่ที่เดียว Right Comedy
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ